สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดวงชะตาเดือนกันยายน 2566 สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ดีในเรื่องหลักทรัพย์ บ้านรถที่ดิน กลับมาอีกแล้วนะดีในเรื่องโชคลาภ นะถือว่า ดาวดีๆเข้าสู่จุดดีค่อนข้างชัดเจนนะครับจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นขอขอบพระคุณหิ้งพระมูนิมอลครับมูง่ายๆแบบมินิมอล มีลิ้นชักรับน้ำหนักสูงสุด 30 กิโลกรัม ขาเหล็กยาวๆเช็ดน้ำได้ LINE แอดที่ QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ LINE แอด FASTTECT www.fastTECH.com Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ชาวลัคนาราศีกรกฎอ่ะก่อนอื่นฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยถูกใจคำทำนายกด Super Thanks เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้ กันยายน 2566 ดาวพระเกตครับดวงแรก นะยกเข้าสู่ราศีมิถุน 9 กันยายน 2566 6:46 น.ดาวพระเกต ยกเข้าภพวินาศ อันนี้สำคัญนะย้ายวันดีด้วยนะวันที่ 9 กันยานะ 9 เดือน 9 ดาวเกตก็เลข 9 ดาวอาทิตย์ครับยกเข้าสู่ราศีกัน 18 กันยายนนะครับ ดาวพุธครับ ยกเข้าสู่ราศีกัน 28 กันยายนปลายเดือนสักนิดนึงนะครับแล้วก็ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ 28 กันยายน นะครับวันเดียวกันเลยทีเนี้ย จะอธิบายดาวศุกร์ก่อนเพราะสำคัญ เห็นไหมดาวศุกร์ ที่บอกว่าย้าย 28 กันยายนเนี่ยเพราะว่า ตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาฟังไว้นะ 27 สิงหาดาวศุกร์ ถอยหลังกลับมาที่ราศีกรกฎ ทับลัคนาของท่าน อ้าว คือดาวเนี่ย ช่วง เดือนสิงหาเนี่ยดาวศุกร์เขาอยู่ที่ราศีสิงห์อยู่แล้ว แต่พอ 27 สิงหานะ ถอยกลับมากรกฎเอาละตัววุ่นวายคือตรงนี้แหละแต่วุ่นแล้วดีครับเพราะอะไร เพราะดาวศุกร์ ถือว่าเป็นดาวที่ดีที่สุด ในดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎ เพราะอะไร เพราะว่าดาวศุกร์นั้น ดาวศุกร์นั้นนะเป็นดาวตัวแทนของ สวยงาม เงินทองทรัพย์สินสมบัติ กิเลสสมบัติให้ทายศุกร์ ดาวศุกร์คือตัวแทนของเงินทอง ทีนี้ดาวศุกร์เป็นดาวอะไรในดวงชะตาของท่านชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวศุกร์นั้น เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุครับหลักทรัพย์ สำคัญไหม ดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จสำคัญไหม สำคัญทั้งคู่นะพันธุคือหลักทรัพย์โชคลาภกับความสำเร็จโชคลาภก็แปลตรงตัวอยู่แล้วลาภะนะครับ พูดง่ายๆดาวศุกร์นั้น เป็นดาวที่ดีทั้งสองเรือนสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วเป็นเรื่องสำคัญของชีวิต หลักทรัพย์สำคัญไหมหลักทรัพย์คืออะไรบ้านรถที่ดิน สินทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆมรดกตกทอด ลาภะก็ความสำเร็จโชคลาภ ดาวศุกร์กลับมาลัคนาราศีกรกฎตั้งแต่27สิงหาย้อนกลับไปนิดนึง พอเข้าเดือนกันยาอยู่ยาวถึง28โอ้โห1เดือน เรียกว่า30วันอะจัดเต็มดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ และดาวศุกร์ที่อยู่ในราศีกรกฎ เอามาตรฐาน เป็นราชาโชคครับ อุจจวิราชราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง อันนี้ข้อที่หนึ่งคือได้มาตรฐานดี 2ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำ ส่วนราศีกรกฎราศีของท่านนั้นเป็นราศีแม่ธาตุน้ำ เมื่อดาวศุกร์ธาตุน้ำได้รับพลังจากแม่ธาตุคือต้นกำเนิดแห่งธาตุ ดาวศุกร์มีพลังไหมมีพลัง และไม่ธรรมดาสูงมาก ถ้าทายเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยดาวธาตุน้ำเข้าราศีแม่ธาตุน้ำเนี่ย ใครที่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะ เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหลากน้ำท่วมมีโอกาสนะ เป็นน้ำท่วมแบบฉับพลันนะไม่ใช่น้ำท่วมแบบ เรียกว่ามาเรื่อยๆตามฤดูกาลไม่ใช่ เพราะภาพรวมปีนี้อาจจะแห้งแล้งสักนิดนึง แต่บทมันมามันก็มาครับน้ำเนี่ยมันมาแป๊บเดียว ทีนี้อย่างที่บอกน้ำมีพลัง เมื่อมีพลังแล้วสิ่งใดๆที่มันจะดีต่อดวงชะตาท่าน ก็หลักทรัพย์แล้วก็โชคลาภความสำเร็จกินเต็มครับ1เดือนสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎแม่ คลิปนี้พอแล้วมั้ง <laughs> เลิกทายได้แล้วมั้งเนี่ยโอ้โหดาวศุกร์กลับมาดีถึงจะถอยหลังนะแต่ถ้าถอยหลังกลับมาดีเนี่ยอันนี้กลายเป็นดีนะครับไม่ได้เสียหายครับ เรียกว่าเดือนนี้ แจ่มแจ้งแดงแจ๋สบายใจสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเลยโชคลาภมาถึงตัวหลักทรัพย์มาถึงตัว หรือได้โชคลาภเป็นหลักทรัพย์เนี่ยตีความได้หมดเลย ได้หลักทรัพย์เป็นโชคลาภโอ้โห นะอันนี้ถือว่าชัดเจนดูดี ถัดมาครับดาวพระอาทิตย์ดาวการเงินของท่านเป็นอย่างไร ดาวอาทิตย์ดาวการเงิน18สิงหาโคจรย้ายเข้ามาสู่ราศีกัน มีเกณฑ์ใช้เงินแหละเพราะว่าดาวอาทิตย์เข้าสู่เรือนสหัชชะสหัชชะแปลว่าการเดินทางการติดต่อการประสานงาน ดาวอาทิตย์การเงินของท่าน ไม่ได้อยู่เป็นเกษตร จะอยู่ถึงวันที่18กันยาอยู่ถึงวันที่17กันยา พอ18กันยาไปแล้ว ย้อนกลับไปนิดนึงภาพรวมตั้งแต่18สิงหาถึง17กันยาเนี่ยอันนี้การเงินดี ครึ่งเดือนแรกของสิงหา การเงินดีดูดีเป็นสง่าราศีเลยในรอบปีนี้เรื่องเงินทอง ตามคลิปที่แล้วนะดวงเดือนสิงหาเนี่ยถ้าใครตามจะรู้เลยว่าทายไว้ รวย <laughs> สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเพราะดาวการเงินเป็นเกษตร แล้วก็อยู่จนถึงวันที่17กันยาเนี่ยครึ่งเกินครึ่งเดือนน่ะ พอวันที่18มันมีเรื่องของการที่ต้องใช้จ่ายออกไปละ ซึ่งมันก็เป็นธรรมดานะ เพราะว่าได้ทรัพย์สินมาไง ได้โชคลาภมาไง มันได้เยอะ มันก็อยากจะเป็นสายเปย์บ้างอ่ะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎอ่ะหลังวันที่18กันยา จะคิดอ่านทำอะไรใช้จ่ายก็ วางแผนเนาะ คือมันมีเกณฑ์ต้องใช้เงิน แต่การใช้เงินนั้นเราจะใช้อย่างไรให้มันคุ้มค่า ซื้อของแพงแต่ก็ต้องได้ของคุณภาพดี นะวางแผนการใช้เงินดีๆเพราะถ้าไม่วางแผน เดี๋ยวการใช้เงินมันจะมาแบบ เราไม่ได้วางแผนไว้อะ มันจะเป็นการใช้จ่ายเงินโดยที่ว่าเราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจ มันก็จะรู้สึกว่าเสียคุณค่า แต่ถ้าเราวางแผนแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วกันยาเนี่ย จัดสักอย่างหนึ่งที่อยากได้ที่ถูกใจอันนี้ดีนะเป็นไปได้ เพราะว่าดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีกันไม่ได้เสียหายครับ นะพอปลายเดือนดาวพุธ โคจรเข้ามาเป็นเกษตรอันนี้ดีเลย มีเกณฑ์การเดินทางครับ มีเกณฑ์การเดินทาง โดยเกี่ยวพันกับเรื่องงาน เพราะว่าดาวเจ้าเรือนสหัชชะที่แปลว่าการเดินทาง ดาวพุธนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศซึ่งก็แปลว่าการเดินทาง สหัชชะเนี่ยใกล้ แต่วินาศเนี่ยไกลฉะนั้นการเดินทางของท่านมีโอกาสทั้งเดินทางระยะใกล้และเดินทางระยะไกล เพราะมันเป็นดาวดวงเดียวกัน แต่ที่มันเกี่ยวพันกับเรื่องงานนั้น เพราะว่าดาวพระอังคาร ดาวเจ้าเรือนการงานเห็นไหมเนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานภพที่10โคจรมาอยู่ในภพสหัชชะ แปลว่าหนึ่งได้ติดต่อสื่อสารเจอเพื่อนใหม่ เจอสังคมใหม่ๆ เปลี่ยนเพื่อนร่วมงาน ก็มีโอกาสนะเพราะว่ากันยาเนี่ยเป็นช่วงจังหวะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายพอดี สับเปลี่ยนคนนั้นเวียนมาคนนี้เวียนไปหรือตัวเราเองนั่นแหละไป <laughs> หมายถึงเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งย้ายหน้าที่บางคน อยู่ในระดับหัวหน้า ใช่ไหมระดับผู้อำนวยการผู้บริหารเนี่ยพอไปย้ายหน่วยงานเนี่ยมันเจอลูกน้องใหม่หมดเลย อันนี้มีโอกาส นะครับมีโอกาสสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ส่วนใครที่กำลังทำงานอย่างเมามันเมคมันนี่นั้นยังโอเคครับทิศทางยังเป็นไปได้ด้วยดี เพียงแต่ว่า มันมีเกณฑ์การจ่ายเงินแล้วล่ะ หลังจากที่ว่าการเงินมันถึงเป้า เข้าใจอีกทีนะสิงหาผมทายว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องการเงินเนี่ย มันเป็นไปตามที่เราคิดที่เราหวัง รายได้ทั้งในปัจจุบัน หรือการวางแผนในเรื่องของอนาคตในระยะสั้นระยะยาวเป็นไปตามแผนขั้นตอนที่วางไว้ ปีนี้ต้องได้โบนัสเท่านี้ปีนี้เงินเดือนขึ้นเท่านี้ทุกอย่างมันจะเป็นไปตามนี้ซึ่งจะได้ข่าวหรือรับผลนั้นตั้งแต่เดือนสิงหา พอเข้าสู่เดือนกันยามันมีเกณฑ์การจ่ายเงิน มันมีเกณฑ์การใช้เงินไปกับการเดินทาง มันมีเกณฑ์การใช้เงินที่เกี่ยวกับสังคมใหม่ๆ ก็ น่าจะ เป็นไปตามนั้นนะเพราะว่า ช่วงนี้ก็งานเลี้ยงงานรับรองต่างๆเนี่ยมันเริ่มมาละกันยาเนี่ย กันยาตุลาเป็นช่วงจังหวะอะไรเลี้ยงรับรองคนใหม่ส่งคนเก่าเลี้ยงคนใหม่มุทิตาจิตอะไรต่างๆนานานะ ก็เป็นธรรมดาเนี่ยมีเกณฑ์การใช้เงิน ซื้อของขวัญ ส่งนายเก่าต้อนรับนายใหม่ หรือว่าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่อะไรเงี้ยมันมีเกณฑ์ลักษณะนี้ อันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือเงินเราถึงเป้าแล้วเราวางแผนการเงินมาอย่างดีแล้ว อยากได้ สิ่งต่างๆหรือสิ่งอะไรใหม่ๆเข้ามาเป็นรางวัลชีวิต มีตังก็จัดไปก็เป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ และดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องหลักทรัพย์มันดีไง ฉะนั้น บางคนวางแผนเก็บเงินมาตั้งนาน นะเงินดาวถึง เงินผ่อนวางแผนแล้วดีจัดการโครงสร้างหนี้ไปจนเรียกว่าโอเคแล้วสามารถหมุนเงิน ที่จะผ่อนในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านหรือเรื่องรถ ก็มีเกณฑ์จับจ่ายใช้สอยวางแผนในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งเป็นผลดีครับไม่ต้องกลัวว่าโอ้โหเงินทอง อาจารย์บอกว่าจะต้องจ่ายเงินฉันซวยแล้วฉันงกไม่ได้ มันมีโอกาสที่จะจ่ายก็จ่ายให้คุ้มค่าแค่นั้นเอง นะครับจ่ายให้คุ้มค่า ซึ่งถ้าใครกำลังวางแผนเรื่องบ้านเรื่องรถหรือว่าเรื่องอยากจะซื้ออะไรเข้าบ้านอยากจะซื้ออะไรเป็นรางวัลชีวิตเนี่ยในพิมพ์เลข6มานะใครฟังอยู่นะถ้าถูกใจนะถ้ามันตรงใจอ่ะกำลังจะซื้ออยู่พอดีแล้วมันทักแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวก็ลูดปื๊ดลูดปื๊ดเลยใช่ไหม กรกฎพิมพ์เลข6มานะเพราะดาวดีๆในดวงนี้คือดาวศุกร์เลข6ถือว่าใช้ได้ครับการงานประสบผลสำเร็จ นะการงานดี ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนการงานโอ้โหมีความมุ่งมั่นตั้งใจความสำเร็จก็คือดาวโชคลาภก็คือดาวศุกร์ก็มาถึงตัว อันนี้ดูดีเลยครับและนู่นนะถึงวันที่28กันยา หลังวันที่28กันยาเสียหายไหมไม่เสียหายเพราะอะไร ดาวหลักทรัพย์ ดาวโชคลาภก็กลับเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินเหมือนเดิมโอ้โห ดูดีครับ ยาวไปถึงตุลานู่นอย่าว่าแต่กันยาเลย สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับ อาทายดีๆมาเยอะแล้ว <laughs> ฝากนิดนึงดาวพระเกตครับเข้าภพวินาศ9กันยาเลยนะ จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องตกอกตกใจ นะครับ คือช่วงเดือนแรกเนี่ย คำว่าวินาศมันแปลว่าคาดไม่ถึง ดาวเกตมันเป็นดาวเกี่ยวกับวิญญาณ เป็นสิ่งเขาเรียกว่าสิ่งแปลกปลอมสิ่งที่มันไม่สามารถจำกัดคำทำนายได้ เพราะมันเป็นเรื่องลึกลับ บางคนก็บอกเป็นดาวเทวดา บางคนก็บอกว่าเป็นดาวผีสางนางไม้ว่ากันไป ในมุมของ เรื่องของวิญญาณความเชื่อ ไม่ต้องไปคิดมากก็ทำบุญกรวดน้ำ ทำบุญสุนทานตักบาตรเป็นประจำ บริจาค คือ บางคนก็ไปตีความว่าไอ้ดาวเกตอยู่ภพวินาศเนี่ยเหมือนกับว่ามันมีวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรมาเกาะอยู่ข้างหลังอะไรแบบลักษณะแบบนี้ มันก็ตีความแบบนั้นได้ทีนี้มันอยู่ที่จริตความเชื่อของแต่ละคน บางคนไม่สนใจเลยไง บางคนไม่สนใจเรื่องผีสางเรื่องวิญญาณเรื่องอะไรทั้งสิ้นอ่ะ ไม่รู้สึกชีวิตมาไม่เคยรู้สึกไม่เคยสัมผัส ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่เคยเจอผีเผลอ ไอ้เรื่องของลางสังหรณ์ sixth sense อะไรเงี้ยมันก็มาใช้กับเรื่องของการพยากรณ์นี่แหละ ถึงมาเป็น นักพยากรณ์เป็นหมอดูทุกวันนี้ มันก็ได้แบบนั้น แต่ไอ้เรื่องเห็น ผีเห็นวิญญาณหรือว่ารู้สึกได้สัมผัสได้ขนลุกเนี่ย นี่ไม่มีสำหรับคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสเพียงแต่ว่าอ่ะคิดดีทำดีไว้สบายใจกว่า ส่วนใครที่แหม อาจารย์ไม่เป็นแต่ผมเป็น <laughs> ไปไหนก็ขนลุกนะสวดมนต์ก็ขนลุกเข้าวัดก็ขนลุกนะก็ ไม่รู้จะช่วยยังไง เนี่ยดาวเกตเข้าอยู่ภพวินาศแบบนี้มันก็จะเป็นลักษณะที่มัน ความสัมผัสเนี่ยแต่จริงๆไอ้จุดที่มันเราสัมผัสได้เนี่ยมันต้องเกิดในช่วงสิงหา เพราะว่าดาวพระเกตยังทับลัคนาอยู่ แต่พอพระเกตเข้าสู่ภพวินาศปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่มัน เหมือนจะรู้สึกดีรู้สึกอะไรเงี้ยบางทีมันก็เกิดความผิดพลาดขึ้น เช่นลางสังหรณ์ที่ถูก ที่เฮ้ยคิดแล้วมันเป็น หรือเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าเรียกว่าเดจาวูหรือฝันปุ๊บเช้ามาเกิดเหตุการณ์ตามฝันลักษณะแบบนี้เป็นไปได้ แต่พอหลังจากนั้นน่ะพอดาวเกตเข้าภพวินาศแล้วไอ้ตรงนี้มันจบไปละ มันจะเบาบางลง นะสำหรับคนที่แบบทั่วไปไม่ได้มีเซนส์พิเศษเซนส์สัมผัส หรือว่าจิตสัมผัสอะไรที่มันเรียกว่าเป็นประจำอ่ะจนเป็นวิถีชีวิตนี้ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับก็ตักบาตรทุกเช้าทำบุญแล้วแต่โอกาสนะครับ บริจาคโลงศพอย่างเงี้ยก็ได้ก็สำคัญนะดาวเกตอยู่ภพวินาศก็เหมือนกับวิญญาณมันมาอยู่ข้างหลังอ่ะมันเกาะข้างหลังอยู่อย่างเงี้ย มันเหมือนกับมีคนตาม <laughs> ไม่ใช่ฟังคลิปนี้ไปแล้วคืนนี้เอากลับไปฝันนะไม่เอานะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสครับนะทำความดี นะทำความดีไม่ว่าผีหรือเทวดาก็จะชื่นชม ก็จะเอาเป็นพวก นะครับ ซึ่งจังหวะเนี้ยดาวเกตดวงเดียวทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะว่าอะไร เกตอยู่บ้านใครอยู่บ้านดาวพุธดาวพุธเป็นไงเป็นเกษตรเป็นมหาอุด งั้นดาวพุธดาวเจ้าเรือนเขาก็ support ไว้ช่วยเหลือไว้ ไม่เป็นไรแน่นอนนะครับ สรุปกันยายนครับการงานดีที่หนึ่งในบรรดา12ราศีชาวลัคนาราศีกรกฎดวงดีที่สุดในเรื่องงานของปีนี้นะ2566ภาพรวมทั้งปีนะ แต่สำหรับเดือนนี้เด่นในเรื่องไหน 1ถ้าเกี่ยวกับการงานมีการเปลี่ยนแปลงครับมีการโยกย้ายสับเปลี่ยนหน้าที่ ซึ่งดีขึ้น และที่เด่นที่สุดคือเรื่องโชคลาภกับหลักทรัพย์ ซึ่งเมื่อมันมาแล้วมันจะกระทบ เรื่องการเงินให้ดีขึ้น ได้โชคลาภได้หลักทรัพย์ได้ความสำเร็จได้ตำแหน่งได้หน้าที่ ทีนี้อยู่ที่ท่านแล้วล่ะว่าจะจัดการกับ การเงินอย่างไร จะวางแผนระยะยาวหรือว่าเฮ้ย ช่วงนี้มาแล้วต้องโกยไว้ก่อนอยากได้อะไรจัดก็แล้วแต่พิจารณาครับ ก็ทิศทางเป็นไปได้ด้วยดีนะสำหรับดวงชะตาทั้งเรื่องเงินงาน นะความรักไม่ต้องทายอ่ะกรกฎ ยังแผลยังไม่แห้ง <laughs> กรกฎเนี่ยคือดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปอยู่มรณะนะอย่าพึ่งเลยนะครับอย่าพึ่งจังหวะมันยังไม่ดีนะครับจังหวะยังไม่ดี เขาเรียกว่า ไปเจอคนใหม่หรือเจอคนที่ใช่ตอนนี้บางทีมันก็เหมือนกับเจอในเวลาที่ยังไม่ใช่ นะ ก็ต้อง ว่ากันต่อไปนะโอกาสหน้ายังมีครับยังไม่ต้องกลัวสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ บางครั้งการไม่เจอใครก็เท่ากับการไม่เจอเจ้ากรรมนายเวรนะ ในเรื่องคู่ครองเพราะลัคนาราศีกรกฎในบรรดา12ราศีเนี่ย มันก็เป็นราศีที่เหมือนถูกสาปในเรื่องคู่เพราะดาวคู่ครอง ดันเป็นดาวเสาร์ที่เป็นดาวแห่งความโทษทุกข์ เรียกว่า ในความสุขก็มีความทุกข์ ในความรู้สึกดีก็มีความอึดอัดจะเป็นอย่างนี้ตลอด บางครั้งลัคนาราศีกรกฎก็เลยตัดสินใจอยู่คนเดียว เยอะนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับในเดือนกันยายนนี้อ่ะ เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องทรัพย์สินสมบัติโชคลาภดีไว้ก่อนเรื่องอื่นก็ลองลองกันไปนะครับชีวิตเราก็สี่เสาหลักก็มีแค่นี้แหละ นะครับก็ขอให้ประสบผลสำเร็จครับคำทำนายใดๆ ที่ถูกใจ ที่เป็นผลดีขอให้ท่านรับไว้และนำไปปรับใช้กับชีวิตและขอให้เกิดขึ้นจริง ส่วนเรื่องที่อาจจะ แนะนำตักเตือน ตั้งข้อสังเกตไปก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการดำเนินชีวิตครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับ ก่อนจะจากไปครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ โชคดีเดือนกันยาเฮงเฮงปังปังรวยรวยครับสวัสดีครับ